สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันเลยนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าสนใจนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งของ iPhone 13 นะครับ iPhone รุ่นที่ต้องบอกว่าขายดีเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้สำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone 13 มาใช้งานในช่วงนี้นะครับสามารถมาเช็คราคาเช็คโปรโมชั่นก่อนที่จะซื้อได้ คลิปนี้นำมาให้ดูทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบไม่ติดโปรหรือว่าซื้อพร้อมโปรนะครับต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างแน่นอนสำหรับ iPhone 13 รุ่นนี้ ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับท่านใดที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิวนะครับดูรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวเครื่อง หรือว่าดูอุปกรณ์นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเราเลยนะครับสำหรับการแกะกล่องรีวิว iPhone 13 ในปี สองพันยี่สิบสี่ คลิปวันนี้มาดูราคาดูโปรโมชั่นในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมกันนะครับว่า iPhone 13 ล่าสุดมีราคาเป็นอย่างไรบ้าง เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ มีราคาจากหลายร้านเหมือนเดิมนะครับมาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับซึ่งร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้สำหรับ iPhone 13 ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับเป็นร้าน LazMall เพราะฉะนั้นถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจเลยเลยนะครับว่าได้รับสินค้าเป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้ยังมีส่วนลดเพิ่มให้นะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ไปเก็บคูปองส่วนลดเพื่อที่จะนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ วิธีการจ่ายเงินนะครับถ้าเราสั่งซื้อเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะจ่ายแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับการจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับการผ่อนชำระก็ผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนสำหรับสีมีประมาณ หก สีนะครับความจุมี สาม ความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ สองสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่ มื่นสองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น มีให้เลือกสีสีนะครับ สีดำ สีขาว สีเขียว แล้วก็สีชมพูสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ ร้านนี้นำมาเป็นทางเลือกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเครื่องนอกโมเดล แอล แอล นะครับ ราคาจะถูกกว่าเครื่องศูนย์ประมาณ สามพัน บาท ในเรื่องของประกันก็จะมีให้ หนึ่ง ปี แต่ว่าจะเป็นประกันร้านจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถ้าสั่งซื้อวันนี้นะครับ ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีให้เลือกครบทุกสีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงินนะครับ ก็เหมือนกันสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดในช่วงกลางเดือนสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada นะครับ มีทั้งเครื่องศูนย์แล้วก็เครื่องนอก ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อหรือว่าจะกดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูรายละเอียดไปดูรีวิวก่อนซื้อได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ เป็นร้าน Shopee Mall สำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple สามารถเลือกความจุเลือกสีได้เลยนะครับ ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทเท่านั้น จัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมีครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี อีกร้านหนึ่งขายโดยทางร้าน iStudio นะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นสามร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นราคาล่าสุดในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ มาดูกันว่า iPhone 13 โปรโมชั่นจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ ค่ายไหนที่มีการลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถ้าสั่งออนไลน์มีส่วนลดเพิ่มให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้น โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ มาดูกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่น สองพันสี่ร้อย เมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ทุกโปรนะครับเราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่เราก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท สัญญา สิบสอง เดือนนะครับโปร หนึ่งสามเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา หก เดือนเท่านั้นเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน ย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร แปดเก้าเก้า อีกโปรหนึ่งซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทั้งสามโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดเก้าเก้า ถ้าเป็นโปร หกเก้าเก้า ก็ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านค่าย True Move H ในช่วงกลางเดือนนะครับเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ชอบแบบไหนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาดูต่อกันที่ค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย เอ ไอ เอส iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ย้ายค่ายลดให้ หนึ่งพัน นะครับเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับวิธีการสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ เอ ไอ เอส นะครับหรือว่าถ้าอยากจะไปซื้อด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขาปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับมีการปรับเพิ่มราคาขึ้นมานะครับสำหรับเดือนนี้มาดูกันที่โปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้า dtac มีอายุการใช้งาน สาม เดือนขึ้นไปกันก่อนนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันหนึ่งร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันแปดร้อย บาท โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย ส่วนโปรสำหรับลูกค้า dtac พิเศษนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าย้ายค่ายลดให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทประมาณนี้ ส่วนโปรพิเศษสำหรับลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้ามีเป็นสถานะ Platinum Blue Member นะครับลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาทสำหรับ iPhone 13 ถ้าเป็นสีน้ำเงินนะครับจะเป็น สิบสาม mini เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ราคา หกพันสี่ร้อย แต่ว่าถ้าเป็น iPhone 13 ธรรมดานะครับก็จะเป็นสีชมพูความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับถ้าเป็นโปร หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่น ห้าพันสี่ร้อย โปร หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ทั้ง สาม โปร มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ นี่เป็นราคาพิเศษ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า dtac ที่มีสถานะเป็น Platinum Blue Member นะครับ ลดเพิ่มให้ หนึ่งพัน บาททุกแพ็กเกจ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้นะครับ ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ เป็นราคาใหม่ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ ชอบแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลของราคานำข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป แต่ว่าถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ ดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ ชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์มือถือค่ายที่เราสนใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ